เฮ้ยประทัด อย่าคิดว่ากูจะไม่รู้ว่ามึงอยู่ที่นี่เต่าบินร้านกาแฟมาแล้วน้อยมึงกล้าบอกชื่อกูเหรอ
เธอทำไม
จุดจบมึงอยู่ที่นี่ไอ้แม่หมามึงต้องตายที่นี่แน่จริงก็เข้ามาดิวะสามารถ
จ๋า โอ้ยยอด
เสริมอีกหนึ่งลงไปนอนเลย เฮ้ยยกมันยกขึ้นได้ไงวะ เลิกแกว่งขางได้แล้วไอ้แม่หมากูหน่อยนี่
เดี๋ยวเล็กแหลม
ปากแล้วก็
ต่อย
อย่างนี้ต้องแทงอีกรอบสิเจ็บให้ไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยมึงไอ้ต่อตัว
จะแทงกูอีกฐานะว้า
แทงดี
อย่าดึงออกไอ้แม่หมา
กูไม่สน
ไอ้ตัวนี้ไม่โคตรเหี้ยเลยทำไมรู้แบบนี้ดีอ่ะ โอ้ยโอ้ยกระดูกเข็ด โอ้กว่าจะลุกได้ ว้าวซอยจุทั้งนั้น เฮ้ยยิงอยู่ได้พวกมนุษย์ตัวเล็กมึงโดนกูนะ นี่ อร่อยโว้ยแอบอีหลี พูดมาขนาดนี้แล้วมันยังไม่หยุดยิงอีกโว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนกูกินอีกรอบแน่ มึงอย่าเพิ่งคิดว่ากูตายแล้วเฮ้ยเต่ามันยังไม่ตายวะ
จะทุ่มให้กระดูกหักไปเลย
ว้าย เฮ้ยเจ็บไหมล่ะไอ้แม่หมา ควร
โอ้ย
โอ้ย ยิงกูหาพ่อมึงหรอกกูสาช่วยมึงเนี่ยพวกมนุษย์ กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกมึงหรือไง เฮ้ยพวกมนุษย์กูมาช่วยเลยไม่สำนึกอีก โอ้ จุดยิงกูได้แล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ยังไม่หยุดยิงกูอีก
เตรียมตัว
มันยังเจ็บไม่พออีกหรือไงแม่หมา อย่าให้มึงเผลอได้นะ
เผลอเลยเต่า
เออใช่ นี่แทงกูอีกแล้ว
ว่า
ลบไปเลยเต่าตัวเตียง ศึกนี้กูชนะเว้ย แล้วฉันก็จะกินซากแกให้ไม่ผุดไปเกิดเลย โอ๊ยถ้าว่ามึงอยู่ฝั่งกูแล้วมึงจะยิงกูทำไม โอ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วก็ นี่เลยที่เขาเรียกว่าความเจ็บปวดอ่ะ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งมากูจะหยุดยิงวะเนี่ย
โอ้ยกูเพื่อนเก่า
กูยังไม่ตายนะ ชาร์จพลัง ฝ่ามืออรหันต์ กูบอกแล้วจะจบมึงอยู่ที่นี่มึงเอาแข็งหรือเปล่าคือ
นี่ ไม่นะ
ตายแล้วสินะ ไอ้แม่หมา ไปอยู่ตรงโน้น โอ้ย มีเสีย นี้ยังไม่ตายชัวร์งั้น กาเมร่า บิม ตายแล้วสินะได้เวลากลับฐาน บ๊ายบายพวกเด็กน้อย